สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน <laughs> มากินข้าวกับแม่หอมพี่น้อง มากินข้าวกับแม่หอม แม่หอมพาแต่เพิ่งมาฮอดบ้านแต่ทุกคน แม่หอมไปได้อันของมาเต็มที่อยู่พี่น้อง ของอัน จักหน่อยก็สิแม่นฮาโลวีนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นมื้อผีๆ แม่นบ่ แม่หอมไปได้ของมาเบิ่ง แม่หอมสิให้เบิ่งทุกคน ก็สิว่า อันมื้อนี้แม่หอมมาพามากินข้าวพี่น้อง แม่หอมเมื่อยหลาย ก็มีเห็ดลวกเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหน่อไม้ ก็มีปลาแดกบองพี่น้อง ปลาแดกบอง ก็มีไข่ต้มพี่น้อง มีไข่ต้ม มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว แม่หอมก็เลยได้น้ำชา น้ำเปลี่ยนนิสัยพี่น้อง พาแต่พี่น้องกินหลายก็มีแต่พากินหลายก็เลยเขิน แม่หอมก็เลยเอาน้ำชามาแก้เขิน <laughs> ตั้งแต่มันเจ้าของอยากเอง เบิ่งพี่น้อง ผักสลัด มาจ้า แซ่บๆ กับแม่หอม เบิ่งแม่หอมเว้าแล้ว แม่หอมสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง แม่หอมไปได้มาถุงบักใหญ่บักเต๋อพะเลิพะงาน อันซื้อมาไว้ให้เด็กน้อยจ้ะทุกคน ซื้อมาไว้ให้เด็กน้อย อันแนวใดอันที่เฮาอันแซ่บ เฮาก็ เด็กน้อยมันก็สิแซ่บคือกันเนาะพี่น้อง แม่หอมบ่เอาแบบว่าแบบบ่ดีเด้ เอาแบบอย่างดีเลย คันแม่นเงินไทยเฮาก็สิ ถุงหนึ่งก็คือถุงนี้ก็คือ 400 พี่น้อง มัน 100 กว่า 100 กว่าเนาะ แต่ว่าแม่หอมก็บ่ไปคิดดอกเรื่องอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อย อันมื้อวันที่ 31 เด็กน้อยมาหลายหลายพี่น้อง ย่างเป็นแถวรวยๆ ทุกคน เบิ่ง มีแต่ดีๆ เด้ แม่หอมก็สิใส่ถาดบักใหญ่เนาะ จ้ะเนาะ ใส่ถาดบักใหญ่ดอก ยามเขามาสิกำให้ กำให้โลดทุกคน แม่หอมซื้อบ่ซื้อหน่อยเด้พี่น้อง บ่ซื้อหน่อยเด้ค่ะ บ่ซื้อหน่อยเด้ค่ะทุกคน เต็มอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้หอมซื้อหลายๆ ซื้อจังซี่ล่ะจ้ะทุกปี ซื้อจังซี่ล่ะจ้ะทุกปี เป็นกระคุพุ้นเด้ ทันได้เบิดได้เสียอยู่เพีย แม่หอมซื้อจังซี่ล่ะ ยามมันเขาเจ้ามา เขาเจ้ามาขอพี่น้อง เด็กน้อยมาขอดีดีค่ะ รู้จักว่า โอ๊ย อันเด็กน้อยมันเว้ากันเนาะว่า อันผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยว่าซั่นว่า อันจะแม่นเขาใจดีว่าซั่นว่า เบิ่ง อันเขาอยู่นี่เขาเอิ้นกอตเตอรี่เนาะพี่น้อง เขาอันมีแต่กอตเตอรี่เป็นตาแซ่บซั่นเขาว่าเนาะ แม่หอมก็จังซี่ล่ะจ้ะทุกปี เว้าแล้วเว้า เว้าไปเว้ามาก็มากินข้าวนำแม่หอมทุกคน มากินข้าวกับแม่หอม แม่หอมซื้อมาอันให้เด็กน้อย ว่ามื้ออื่นแม่หอมก็อยากกินซุปบักเขือพี่น้องแม่หอมได้มาสองหน่วย บักแตงแม่หอมไปร้านนั่นมาเว้าไปเว้ามากอะมึงดูมากิน บองปลาแดกกับแม่หอมพี่น้องมื้อนี้บ่มีตำบักหุ่งบักกวาบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีบองปลาแดกข้าวเหนียวฮ้อนๆแม่หอมหาแต่ฮอดเรือนจ้ะทุกคนแม่หอมเพิ่งฮอดบ้าน ว่ากินง่ายๆต้มไข่พะนะโอ้ยชวนพี่น้องกินนำก่อนนะพอได้การบ้านส่งพี่อยู่พะนะ <laughs> จะแม่นเว้าง่ายเนาะคิดง่ายเนาะพี่น้องเนาะซุมื้อแม่นสิไข้ขึ้นปานใดก็ช่างพี่น้องมันก็ต้องกินแม่นบ่บ่กินก็บ่ได้แม่นบ่ทุกคนแม่นบ่กินนั่นบ่พาพี่น้องกินแม่หอมไข่คือเก่าล่ะจ้ะทุกคนไข่แม่หอมย้านบ่อิ่มหลายแม่หอมหิวแฮงแม่หอมก็เลยเอาตรงว่าแม่หอมเอาไว้นี่ก่อนนะจ๊ะเนาะมีฮอดหัวหอมเด้ทุกคนมีฮอดหัวหอมมาจะมาจ้ำปลาแดกกับแม่หอมแม่หอมสิพากินข้าวมื้อนี้กินข้าวกับปลาแดกบองจ้ะทุกคนมึงกับเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ดผักสะระแหน่ใกล้สิตุยเบิดแล้วทุกคนข้างนอกไข่พี่น้องไข่อันนี้จังทุกคนจังสิเห็น <laughs> อย่าเบื่อแม่หอมเด้อพี่น้องเอ้ยแม่หอมเจ้าสิเฮ็ดอีหยังแม่หอมมีสองบ้านบ้านหลังใหญ่แม่หอมเก็บเหรียญจ้ะบ้านหลังน้อยแม่หอมแกเก็บกิโลบ้านหลังใหญ่แม่หอมกับยายจันหอมนอร์เวย์จ้ะบ้านหลังน้อยแม่หอมกับอันแม่จันหอมนอร์เวย์จ้ะพี่น้องป้าจำเป๊ะๆเลยมึงนะไข่แม่หอมไปซื้อแนวกินฮะจะมามื้ออื่นก็ว่าสิตำบักแตงกับซุปบักเขียพี่น้อง
Successful gamers is all about being in the right place at the right time.
When the grass is long, it's often tricky to see the action. But the rising
อันมื้อวันเสาร์แม่หอมสิไปบ้านแม่ไก่แม่หอมก็สิบ่ได้ไปเล่นนำผู้ใดเด้อจ้ะเพราะว่าบ่มีเน็ต <laughs> บ้านแม่ไก่พาแซ่บมีเน็ตอยู่ แต่ว่ามันนั่นตั้งแต่ของเราก็นั่นแล้วแม่พี่น้องแม่หอมก็ อาจบางทีแม่หอมไปวันเสาร์เนาะอาจบางทีแม่หอมก็สิกลับวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์
Still haven't been able to reported, but not really.
ถ้าแม่หอมไปเล่นนำผู้ใดซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไก่เลาอั่น มีวันเกิดพอดี มีแต่ไทเจ้าของเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่แม่กับลูก <laughs> แม่หอมก็สิไปนอนนำเพิ่น
This is hunting school.
บ่คืนหนึ่งก็สองคืนน่ะจ้ะทุกคน แล้วบ่ใครจัดงานดอกแม่ไก่
Perfect training ground to set up a kill.
แล้วบ่ใครจัดใหญ่ แต่โดนๆเพิ่นจัดใหญ่อยู่
She's circling around.
ก็เดี๋ยวนี้แล้วเนี่ย <laughs> เบิ่งเลาสิพาแม่หอมกินหยัง เลาพากินหยังก็สิกินอันนั้นน่ะ ปลาแดกบองเด้อพี่น้องมาคุยเอาปานป่นแท้ <laughs>
Cheetahs
เป็นไห้คักเนาะคุยเอาปานป่นซื่อๆ
It's a tough job. She has to provide for her
คุยเอาปานป่นปลา
and she has to keep an eye on herself. To avoid competing with lions and leopards, cheetahs will hunt during the day.
คิดว่าจั่งใดคืออยากกินปลาแดกบองกับลวกผัก หน่อไม้อันนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง
Reaching speeds of just under
มีแต่ยอดเด้คือสิแม่นหน่อหยังน้อหน่ออันที่เป็นแดงๆหน่อแดงๆหน่อไร่ติพี่น้องหน่อไร่ติหน่อไม้อันที่เป็นยาวๆแดงๆแหมเขาเจ้าแต่ยอดมันมา อัดใส่ถุงมารึจั่งใดบุ ขนาดว่ากินข้าวกับปลาแดกบอง <laughs> ยังแกล้มด้วยน้ำชาเด้อพี่น้องเอ้ยแม่หอม
The downside to daylight hunting is it often attracts unwanted attention.
อัน แม่หอมเว้าไว้ว่าแม่หอมสิพากันไป
After nursing Water's success, the
อันบ้านสวน
the water
พี่น้องเอ้ย snow หิมะ หิมะตกท่วม เบิ่งกลมอุดตุด
Walking great distances. They are also incredibly sensitive to vibrations around them.
มันไปบ่ได้
They're small, And felt this opportunity coming their way.
ปีหน้าเพิ่นจั่งสิได้ไปบัดนี้ มันขึ้นเขาเด้อพี่น้องมันขึ้นเขาแล้วบัดนี้ ต้องรถขับเคลื่อนสี่ล้อ รถพ่อใหญ่มันขับเคลื่อนแค่สองล้อ
Crazy twist.
มันขึ้นบ่ได้มัน
Us
ไอ้น้ำแข็งพี่น้อง
predators, but I have never seen a croc cut steel on cheetahs.
แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักเด้อบัดนี้ ไข่ต้ม ไข่ต้มปลาแดกบอง พร้อมกับหน่อไม้ลวก พร้อมกับเห็ด แม่หอมก็ต้องขยันอีกเท่านึงทุกคน
Of all the big cats, cheetahs are rather their name most often. It's a massive weakness in their survival strategy. More than half the time they make a successful kill, but 10% of those they lose to other predators, usually hyenas or lions. So they gorge themselves as fast as they can.
มึงเนี่ย
With no weakness like them, they will eat until they can barely move.
พี่น้องเลย แซ่บ อยากกินตำบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักทั่วตำบักแตงบักหุ่งตำแครอทแม่หอมก็ตำคักแน่แน่เราอยากกินตำบักทั่วปะนะมันต้องบ่มีมาขายแต่ทุกคน
These youngsters already have big problems. They keep dragging their kill away from the crocs. But at this rate, they're losing more energy than they're gaining. The cheetahs stand their ground.
มื้อนี้แม่หอมมาแบบธรรมชาติ เบิ่งธรรมชาติแม่หอมบ่
Cheetah
<laughs> แม่หอมยากหลายมื้อนี้
Cheetah versus Croc.
บ่ได้แต่งตัวเลย <laughs>
Crocs out in the open, doing their high walk as they brazen their muscle
นี่แหละธรรมชาติแม่หอม
and red.
แต่ผัดเฒ่ามานี่คิ้วก็บ่มีพี่น้อง <laughs> คิ้วก็บ่มี แขวก็เหลือน้อยพี่น้อง
Young cats are
เหลือหลายแต่แอวนั่นล่ะ
when to keep eating and when to run.
แอวยังหลายอยู่ <laughs> แต่ว่าใช้การหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฒ่าแต่แขวแอวยังหนุ่มเด้บ่แม่นซั้น เฒ่าไปเบิด <laughs>
It's definitely one.
นี่ล่ะความสดอันความสดใสแม่หอม <laughs>
Gabby stood outside.
นี่ล่ะหน้าตา บ่ได้ทาแป้งเขียนคิ้วเนี่ยหน้าตาความสดใส <laughs> เว้าเล่นเว้าแย่กันไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะ คุยปลาแดก แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง อ๋อ บัดนี้ก็สิเป็นมะรูดปูดปาด
Cheats along quietly
บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดจักเที่ยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
Life in the wilderness is a daily dance,
ฝนดีหลายปีนี้
and even the simplest task can lead to risky confrontations.
เบิ่งอั่นขึ้นไปบ้านแม่ไก่สิได้ไปเก็บบ่แต่ตัวเราเฝ้าป่าอยู่เราก็บ่ได้เก็บพี่น้อง ฝนมันตก
Every herbivore learns to be on the lookout for predators.
อืมแซ่บบ่อืมบัดนี้เป็นมะลุยซุยหึม
Sometimes they get away, sometimes
จำปลาแดกบองนะปลาแดกบอง
Animal parents are hardwired to protect their young.
ซื้อของบ่หลายหลายพี่น้องมื้อนี้
Whereas the predators,
ซื้อของมากักตุนนี่ล่ะ
Sometimes the danger is a power struggle within their own herd.
ซื้อของมากักตุนทุกคน ต้องซื้อของอันให้อันมื้อฮาโลวีนแม่หอมไปเบิ่งหน้ากากทุกคนแม่หอมไปเบิ่งหน้ากากมันบ่มีแหมมีแต่สำหรับเด็กน้อยสิได้บ่บุเนี่ยสิได้หน้ากากบ่บุเนี่ยจ้ะทุกคน เออเป็นมนุษย์เปิดปากเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบัดนี้แม่หอมก็ได้แต่มันหยังดอกเป็นมะลือทื่อเท่า
When zebras gather at water, the dominant stallion will drink first, followed by
อ๋อมันแซ่บแท้บัดนี้แซ่บปลาแดกบองทุกคนเลยเห็ด
It is possible that the stallion is disciplining the young low-ranking male who is drinking out of turn, but I think there is more at stake here. Zebra hierarchy is quite beautiful. Their herds are called harems and are run by the lead stallion.
กับไข่
When a new stallion
ปลาแดกกับไข่กับหน่อไม้ต้ม
protect
เข้ากันปานเลข11 นะพี่น้องเบิ่ง นี่ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ แม่หอมพอเฮ็ด บ่มีสาระหยังดอกทุกคน แม่หอมพอได้การบ้านซื่อๆ แต่บ่เฮ็ดจั่งซี้แม่หอมก็บ่มีการบ้านจ้ะทุกคน แม่หอมขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ผู้มาเป็นกำลังใจให้แม่หอม อย่าเบื่อแม่หอมเด้อพี่น้อง แม่หอมมีสองบ้าน แม่หอมมีสองบ้าน ยายจันหอมนอร์เวย์ อันนั้นแม่หอมก็เก็บเหรียญเนาะจ้ะเนาะ อันแม่จันหอม อันแม่จันหอมนอร์เวย์ อันนั้นแม่หอมก็เก็บกิโล คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ แม่หอมก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้แม่หอมด้วยดีตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ ผู้ที่สนับสนุน ผู้ที่ปะให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้แม่หอมก็บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ทุก FC แม่หอมเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะทุกคน บ๊ายบาย